ครับมาพบกับบอยชาโคเช่นเดิมนะครับมาพบกับบอยชาโคก็ต้องมีการรีวิวรถสวยๆนะครับก่อนจะไปรับชมนะครับว่าเป็นรุ่นไหนนะครับบอยฝากรบกวนนะครับกดติดตามกด subscribe ช่องบอยชาโคด้วยกันเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปแล้วก็ไม่พลาดรถสวยๆด้วยนะก่อนจะไปรับชมนะครับว่าเป็นรุ่นอะไรนะครับบอยจะแจ้งอย่างนี้ก่อนว่าสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับก็สามารถซื้อรถกับบอยได้นะบอยมีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงที่นะครับแล้วก็ส่งรถถึงบ้านส่วนในเรื่องของเงินดาวน์เงินจองนะครับลูกค้าสามารถโอนเข้าบริษัทเลยนะครับได้รถ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่มีบิดพลิ้วแน่นอนนะครับไปดูกันนะครับว่าบอยพามาดูรุ่นอะไรวันนี้ เช่นเดิมครับด้านข้างของผมจะอยู่กับเจ้าตัว Ford Ranger XL+ Sport นะครับรุ่นนี้นะครับจะมีแต่เกียร์ธรรมดานะครับแล้วก็ใกล้จะหมดแล้วด้วยนะครับเป็นล็อตหลังๆแล้วนะถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็รีบติดต่อมานะครับรุ่นนี้นะครับราคาเขาอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทนะครับเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง นะแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรจับคู่กับเกียร์ธรรมดา หก สปีดนั่นเองนะครับมาดูกันนะฮะว่าเจ้าตัวนี้บอยได้เปลี่ยนอะไรให้กับลูกค้าไปบ้างนะครับอย่างเห็นได้ชัดด้านหน้านะครับได้แปลงใหม่นะครับเป็นหน้า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider ซึ่งหน้า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะครับก็จะมีข้อเด่นนะครับในเรื่องของกระจังหน้าที่มีขนาดใหญ่และเต็มแบบนี้นะครับและตัวหนังสือฟอนต์นะครับ F O R D ตัวนี้นะครับลูกค้าก็สามารถเลือกสีได้เช่นเดียวกันคันนี้เลือกเป็นดำตัดขอบแดงนะครับพร้อมกับไฟสิวสีส้มนี้สามจุดสีส้มนี้ลูกค้าไม่ชอบก็สามารถเปลี่ยนได้เป็นสีขาวนะครับส่วนสีแข้งด้านล่างนะครับตัวนี้เป็นสีแดงนะคะบอยได้เปลี่ยนให้กับลูกค้าหรือทำสีนั่นเองนะครับจริงๆอ่ะสีเดิมมันจะเป็นสีบอลเงินนะอันนี้บอยได้ทำให้กับลูกค้าลูกค้าอยากได้สีอะไรแจ้งมาได้นะครับเราให้ช่างทำให้ได้นะครับ ด้านข้างในเรื่องของไฟตัดหมอกกันบ้างนะครับไฟตัดหมอกตัวนี้จะไม่มีจากโรงงานมีแค่ช่องไฟตัดหมอกนะครับอันนี้บอยได้อัปเกรดและติดตั้งให้ครบๆเพื่อลูกค้าการใช้งานไปเลยนะครับด้านบนนะครับเห็นได้ชัดเลยหล่อๆอย่างนี้ก็คือในเรื่องของการอัปเกรดเป็นไฟหน้าแบบ Mustang นะครับก็จะมีไฟวิ่งแบบนี้นะครับแล้วก็คีบสามคีบด้วยนะครับส่วนไฟหรี่ด้านในที่ลูกค้าเห็นเป็นสีแดงแบบนี้นะครับลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะเป็นสีแดงแบบนี้หรือว่าจะเป็นสีน้ำเงินสีขาวลูกค้าก็แจ้งมานะครับโคมเช่นเดียวกันนะครับโคมด้านในที่เป็นเห็นสีขาวๆแบบนี้ตัวนี้เป็นโคมกลมนะลูกค้าสามารถเลือกได้เหมือนกันจะมีอยู่สองแบบกลมแบบนี้หรือจะเอาเป็นแบบเหลี่ยมก็ได้นะครับ เพิ่มเติมในเรื่องของครอบไฟหน้าบอยก็ครอบให้เพื่อให้ดวงตานะครับเด่นแล้วก็คมชัดมากยิ่งขึ้นนะครับผม จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะครับด้านหน้าก็คือในเรื่องของฝากระโปรงที่เป็นฝากระโปรงแบบฟิตนะครับก็คือสกู๊ปฟิตนั่นเองตัวนี้นะครับรูปสัตว์เขาเป็นรูปแรดนะหลายคลิปลูกค้าเห็นนะครับเป็นรูปม้านะครับหรือรูปกระทิงอันนี้ลูกค้าเป็นรูปเอ้ยกระทิงเนาะมันจะมีม้ากับแรดแล้วก็กระทิงแบบนี้นะครับลูกค้าก็สามารถเลือกได้นะจะเป็นสีแดงแบบนี้หรือสีเหลืองสีขาวสีดำอะไรแจ้งมาได้เลยนะครับผมแล้วก็บอยก็ได้แถมในเรื่องของสติกเกอร์คำว่า Ranger ที่ฝากระโปรงฝากระโปรงมาด้วยอันนี้ลูกค้าอยากได้แบบเต็มๆเลยนะครับไม่อยากให้มีที่ว่างเลยก็จัดให้นะครับ ด้านข้างนะครับมาที่คิ้วล้อกันบ้างนะครับด้านข้างก็เป็นคิ้วล้อแบบหกนิ้วที่มีหมุดนะครับหมุดตัวนี้เราไม่ได้เจาะกับตัวรถนะครับอันนี้เราแปะด้วยกาว สาม เอ็ม นะครับผมส่วนที่ยึดของคิ้วล้อตัวนี้เรายึดจากด้านล่างซุ้มด้านล่างนะครับรูเดิมจากโรงงานนะอันด้านบนเนี่ยเราจะแปะด้วยกาว สาม เอ็ม แล้วก็วิ่งนะครับเก็บงานด้วยซิลิโคนทำให้วิ่งยังไงก็ไม่หลุดนะครับ ด้านล่างนะครับแม็กยางกันบ้างนะครับตัวนี้เป็นแม็กขนาดขอบสิบหกนิ้วนะครับจะเป็นสอง หก ห้านะครับ อ่า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะครับตัวนี้รัดกับยางอ่า Monster เอ ที สาม นะครับส่วนยางตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกแบรนด์ได้นะจะเป็น Monster แบบนี้หรือจะเป็น Hankook หรือจะเป็น Maxxis ลูกค้าชอบก็เลือกมานะครับส่วนแม็กนะครับพวกนี้นะครับลูกค้าสามารถเลือกได้นะบอยมีแม็กให้เลือกนะครับผม แล้วก็สติกเกอร์นะครับสติกเกอร์ตัวนี้ลูกค้าก็เลือกมาที่ส่งไปให้แล้วก็เพิ่มเติมในเรื่องของชื่อและนามสกุลลงไปถ้าลูกค้าอยากได้ชื่อและนามสกุลอย่างเดียวก็แจ้งมานะบอยก็ทำให้ได้หมดนะครับผม แล้วก็เรื่องของเบ้ารองนะครับเบ้ารองกันรอยนี่ก็มีให้นะครับเบ้ารองกันรอยตัวนี้ก็คือปกป้องกันเป็นรอยนั่นเองนะครับก็ในเรื่องการล้วงนะครับแหวนเล็บอะไรพวกนี้ไปโดนเบ้าตัวนี้ก็จะเป็นรอยก่อนนะครับ ด้านบนกันบ้างนะครับก็จะมีคิ้วกันสาดใช้งานครบๆแบบนี้สี่ชิ้นนะครับให้ทั้งคนขับคนนั่งแล้วก็เบาะแคปนะครับ แล้วก็มาที่ราวหลังคากันบ้างราวหลังคาตัวนี้นะครับเราได้ติดตั้งให้กับลูกค้าแต่ไม่ได้เจาะกับตัวรถนะครับเรานี้เราแปะด้วยกาว สาม เอ็ม แล้วก็เก็บงานด้วยซิลิโคนนะครับไม่แนะนำให้ไปโหนหรือไปรัดของนะโอกาสหลุดมันจะมีได้นะครับผม มาต่อกันที่ในเรื่องของครอบฝาถังนะครับตัวนี้ก็ครอบให้นะครับเชื้อเพลิงของ Ford นะครับก็จะเป็นดีเซลนะสามารถเติมได้ทั้ง บี เจ็ด บี สิบ แล้วก็ บี ยี่สิบ นะครับแต่ขอให้เป็นดีเซลนะส่วนสเปคบรรทุกของเขาก็จะบรรทุกได้อยู่ที่ หนึ่งจุดสาม ตันหรือว่าตันห้าก็ยังไหวนะ แล้วก็ด้านบนนะครับด้านบนฝากับอ่ากับกับฝากระบะท้ายเนาะกระบะท้ายก็จะเป็นในเรื่องของอ่า Outlander นะครับแบรนด์ Outlander ที่มีแบบแขนยาวสามารถอัปเกรดใส่ตะแกรงได้ด้วยอนาคตลูกค้าก็ไปอัปเกรดได้นะครับแขนยาวมีข้อดียังไงก็สามารถรัดของพิงของได้ถึงด้านหลังเลยลูกค้าก็จัดได้นะครับอยากได้ก็จัดมาเลยเดี๋ยวจัดให้นะครับ เรื่องของครอบฝาครอบไฟท้ายเนาะเราก็มีครอบให้ครอบหน้าแล้วก็ครอบท้ายแล้วก็จะมีสติกเกอร์นะครับสาดมาถึงฝาหลังนะครับแล้วก็เบ้ากันรอยแบบมีดาบให้ด้วยนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็กันชนเราถอดกันชนเดิมโรงงานออกเลยนะครับอันนี้เราก็ใส่เป็นกันชนเหล็กแบรนด์ Outlander เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็จะมีตุ้มลากอ่าไม่ใช่ตุ้มลากมันเป็นห่วงนะฮะห่วงลากสีแดงนะครับตัวนี้รุ่นนี้นะครับก็จะมีข้อข้อดีนะครับข้อพิเศษก็คือในเรื่องของแขนตัวนี้นะครับ roll bar อ่ากันชนท้ายเราพูดผิดพูดผิดบ่อยวันนี้แล้วก็ในเรื่องของอ่าตัว กันชนท้ายแบบแขนโอบนะก็จะปกป้องในเรื่องของการเฉี่ยวชนในช่วงนี้ได้ดีนะครับเวลาลูกค้าถอยนะบางทีอาจจะมองไม่เห็นนะครับอีกอย่างหนึ่งของคันนี้นะครับบอยได้เปลี่ยนเบาะหนังด้านในนะครับให้เป็นสีที่ลูกค้าต้องการด้วยเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเป็นสีอะไรนะครับ คันนี้รับรองว่าสีถูกใจนะครับแล้วก็เรียบหรูดูแพงด้วยนะครับ สีเบาะตัวนี้ครับที่อย่างลูกค้าเห็นนะครับ ตัวนี้เป็นสีเบาะ เขาเรียกอะไรช็อกโกแลตเนอะสีน้ำตาลก็ได้แล้วแต่ลูกค้าเลือกนะครับ ก็จะเดินด้ายสีเดียวกับตัวเบาะนะครับ ตัวเบาะตัวนี้นะครับจริงๆแล้วจากโรงงานจะเป็นเบาะผ้าเกรดพรีเมียมนะ อันนี้บอยได้เปลี่ยนเป็นเบาะหนังให้ลูกค้าลูกค้าอยากได้เบาะหนังแบบเป็นสีน้ำตาลก็เลยจัดให้ หรือลูกค้าอยากได้เป็นสีดำก็ได้นะดำก็สามารถเลือกได้ได้เช่นเดียวกัน นะครับ ส่วนสเปคด้านในของตัว เอ็กซ์ แอล Plus ตัวนี้ก็หน้าจอเป็นหน้าจอขนาด แปด นิ้วนะครับ แบบทัชสกรีนสามารถรองรับบลูทูธไม่ว่าจะเป็น Android Auto แล้วก็หรือ Apple CarPlay ก็ได้นะครับ สามารถฟังเพลงได้โดยไม่ต้องเสียบสายก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ โอเคครับ เป็นไงบ้างครับกับกระบะแคปยกสูงที่ถูกที่สุดในท้องตลาดแล้วก็แต่งหล่อๆแบบนี้นะครับ ใกล้จะหมดแล้วนะล็อตนี้นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับ กระบะแคปแบบนี้ใช้ใช้เงินดาวน์ไม่เยอะด้วยนะครับ ก็ติดต่อมาหาบอยชาโคดู เดี๋ยวจะทิ้งอ่า ไอ ดี ไลน์นะฮะเดี๋ยวแปะ ไอ ดี ไลน์ แล้วก็หรือว่าจะโทรมาที่ ศูนย์ หก สี่ ห้า เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า นะครับนี่เบอร์บอยชาโคนะ โทรมา สองช่องทางก็ได้นะครับ เราจะได้เข้าใจตรงกันด้วยนะครับ คลิปหน้าก็จะมารีวิวคันไหนอีก เดี๋ยวก็มาพบกันใหม่นะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนบอยชาโคที่ปรึกษาการขาย Ford Auto Gallery ไปก่อนละ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ